ก่อนชมคลิปฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ วันนี้นุชาก็จะมาคุยเรื่องสิว แบ่งปันประสบการณ์หรือว่าข้อสงสัยที่หลายๆ คนถามกันมาอีกแล้ว ประเด็นที่มีพี่ชื่อพี่จุ๊บแจงถามมาทาง inbox แฟนเพจว่าพี่นุชคุณคุณนุชาคะ คือตอนนี้ด้วยพี่ทำงานเป็นกะดึก หรือว่าการพักผ่อนเนี่ยมันไม่เป็นเวลา ซึ่งทำงานตอนกลางคืนทั้งคืนเลย แล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยมานอน แล้วทีเนี้ยมันส่งผลต่อทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยแย่ลง แล้วก็ทำให้สิวของเราเนี่ยไม่หาย เพราะว่านาฬิกาหรือว่า biology clock ของเราเนี่ยมันรวนไปหมด ซึ่งนุชาเคยจากที่ปรึกษามาหลายพันคนเนี่ยพบว่ามันมีส่วนเหมือนกันนะที่จะทำให้สิวของเราเกิดอาการเรื้อรัง แล้วก็ไม่สามารถหายแบบไปอย่างถาวรหรือว่าหายขาดได้ในระยะยาวได้อะเพราะว่าหนึ่งคุณภาพชีวิตเรามันเปลี่ยน แล้วก็การดูแลสุขภาพของเราเนี่ยมันไม่สอดคล้องตาม biology clock สอง อาจจะสอดคล้องเกี่ยวกับระบบขับถ่าย สาม การพักผ่อนที่ไม่เป็นเวลา ซึ่งโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนุชาได้ทำการรวบรวมแล้วก็จากที่แนะนำไปแล้วพี่คนอื่นๆเนี่ยเขาได้เอามาปฏิบัติแล้วก็มาใช้เนี่ยได้ผลดังนี้คือวิธีแก้หนึ่งคือต้องทำสภาพแวดล้อมหรือว่าห้องนอนที่เราจะนอนอะในตอนกลางวันเนี่ยให้มันมืดสนิทเหมือนแบบเป็นตอนกลางคืน เพราะว่าจะให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารเมทาโลนิน ซึ่งเป็นสารที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการง่วงนอน แล้วก็ทำให้โกรทฮอร์โมนเนี่ยหลั่งออกมาได้ดีมากขึ้น แล้วก็ทำให้อะไรอะระบบการกำจัดสารพิษ หรือว่าการพักผ่อนของเราเนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าห้องที่แบบว่ายังมีแสงสว่างอยู่ ก็จะส่งผลทำให้โกรทฮอร์โมนเนี่ยทำงานได้น้อยลง ซึ่งจะส่งผลทำให้ระบบการกำจัดสารพิษ หรือว่าการพักผ่อน แล้วก็ฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยมันรวนไป ดังนั้นควรหนึ่งควรที่จะทำห้องให้มืดสนิท สองการขับถ่ายเนี่ยต้องสำคัญมาก คือต้องขับถ่ายเช้าและเย็น ต้องทำยังไงก็ได้ อาจจะต้องกินผลไม้เยอะๆ ทานน้ำเยอะๆ สามคืออาจจะต้องทานวิตามินเสริม อาจจะเป็นพวกวิตามิน บี รวม วิตามิน ซี ที่ต้องที่นุชาทานประจำ แล้วก็ควรที่จะทาน เพราะว่าการนอนดึกหรือว่าอะไรแบบนี้มันอาจจะสอดคล้องเกี่ยวกับการที่ทานอาหารไม่มีประโยชน์ร่วมด้วย ดังนั้นการดื่มน้ำ การพักผ่อน การทานวิตามินเนี่ยสำคัญ หลังจากที่ทำตามสามข้อนี้แล้ว ข้อที่สี่คือขาดไม่ได้คือต้องทานน้ำให้ได้สองลิตรต่อวัน อาจจะทานช่วงที่เราพักเบรกหรือว่าทำงานไปด้วยค่อยๆจิบไปด้วย มันส่งผลทำให้ระบบการกำจัดของเสียในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งส่งผลทำให้สิวของเราเนี่ยหายได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลที่นุชาแนะนำมา นุชาได้รวบรวมจากสถิติที่หลายๆคนเนี่ยเข้ามาปรึกษาที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับสิวเกิดจากการนอนดึกหรือว่าการทำงานเป็นช่วงกะโอ หรือว่าทำงานกลางคืนหรือว่านอนตอนเช้านั่นเอง ซึ่งเมื่อได้ทำการปรับสมดุลร่างกายของเราแล้วปรับพฤติกรรมใหม่เนี่ยจะส่งผลทำให้สิวของเราเนี่ยหายได้ไวขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคู่กับการใช้ยาที่เหมาะสมกับอาการของตัวเอง แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ ก็ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับ คลิปนี้ก็จะมอบให้สำหรับคนที่ทำงานกะดึกเลยละกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ